If you love me, I'll be waiting at home. If you don't, don't.
เสื้อลินิน A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะวันนี้จะเป็นผ้าลินินแบบเนื้อนุ่มนะคะ คือผ้าเขาจะมีความคลายตัวแล้วก็เนื้อจะ matte กว่าปกตินะคะ แต่ยังมีความเห็นใยธรรมชาติเหมือนกัน ตัวนี้มาพร้อมงานปักแบบน่ารักมากนะคะ เหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากๆ คือเป็นการตัดผ้าแล้วก็เย็บปักเป็นลายดอกไม้นะคะ ผสมกับงานปักถมนี่ งานปักคือน่ารักนะคะ ละเอียด อย่างชายเสื้อก็จะปักอ้อมยาวไปจนถึงด้านหลังเลย มีแต่งเชิงทริมกราฟิกเข้าไปนะคะ ที่ด้านหน้าก็จะเป็นคอแบบใส่สบายๆนิดนึง เป็นคอกว้างนะคะ แล้วก็รูด รูดจีบผ้าเข้าไปให้มันดูหวานขึ้น แล้วก็โบตัวนี้สามารถปลดออก แล้วก็ใส่สบายๆ หรือว่าอยากผูกต่ำๆก็ได้นะคะ เป็นคอวีเวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้น พร้อมใส่ทริมที่เส้นด้านหน้าลำตัวนะคะ ก็จะรับกันกับที่แขนเลย ที่แขนรอบวงแขนก็จะใส่ทริม แล้วก็มาพร้อมงานปักเหมือนกัน ปลายแขนตัวนี้เขาจะเป็นทรงสม็อกนะคะ ให้เวลาใส่ดูแบบชิลมากขึ้น ดูเป็นช่วงซัมเมอร์ มาพร้อมสามสีนะคะ ก็คือมีสีขาว สีเขียว สีน้ำเงิน สีน่ารักทุกสีเลย นี่ สีเขียวก็จะออกเป็นเขียวเลมอนนิดๆ อยู่กับงานปักก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ อืม แล้วก็นี่จะเป็นสีออกน้ำเงินกลมๆหน่อย งานปักก็น่ารักเหมือนกัน อยู่กับงานปักแล้วสวยทุกสีเลยค่ะ ดีไซน์น่ารักนะคะ เท่ๆหวานๆลงตัว คือ match กับยีนก็ได้ match กับกางเกงผ้าก็ได้ให้ดูหรูๆ เนี่ยงานปักเด่นมาก น่ารักทุกสีเลย มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ
If you love me, I'll be waiting at home. But if you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery.
What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here.